สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์ จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอเป็นวลีนะครับ Capacity Planning นะครับ โดยราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายของ Capacity ว่าความจุ ชาวบ้านอาจจะให้ความหมายว่าความสามารถก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Capacity Planning ก็อาจจะแปลว่าการวางแผนความจุ หรืออาจจะแปลว่าการวางแผนความสามารถก็ได้นะครับ ในทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ Capacity Planning หรือการวางแผนความสามารถนะครับ ก็เป็นทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ที่ใช้ในการประเมินอาคารสถานที่ห้องคอมพิวเตอร์นะครับ ประเมินฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ ประเมินซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ประเมินโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เป็นต้นครับ การวางแผนความสามารถหรือ Capacity Planning นะครับ โดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นการวางแผนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่ต้องใช้ในองค์กร นั่นคือวางแผนว่าจะต้องการทรัพยากรอะไรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เมื่อไหร่นะครับ วัตถุประสงค์ของการวางแผนความสามารถก็คือการวางแผนเพื่อรองรับการเพิ่มความสามารถตามความต้องการของผู้ใช้นะครับ โดยส่วนมากก็อาจจะระบุล่วงหน้าไม่ได้นานว่าผู้ใช้ต้องการอะไรเมื่อไหร่นะครับ การวางแผนความสามารถให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องดูที่จุดคุ้มทุนด้วยนะครับ ว่าจะลงทุนไปเท่านั้นเท่านี้มันจะคุ้มทุนในเวลาเท่าไหร่หรือไม่นะครับ การวางแผนความสามารถที่ใช้ในการวางแผนธุรกิจต่างๆ หรือการคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ ก็จะช่วยให้ทราบถึงสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในอนาคตว่าจะต้องการเพิ่มอะไรเท่าไหร่อย่างไรนะครับ การวิเคราะห์รูปแบบของเครื่องมือที่ใช้ สามารถจะช่วยให้นักวางแผนได้รับคำตอบจากคำถามที่ว่าถ้าอย่างนั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนี้จะเป็นอย่างไร อันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า what if นะครับ เป็นยังไงถ้าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้ววางแผนต่างๆที่จัดทำขึ้น ก็จะช่วยให้ทราบถึงขอบเขตของสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ตัวอย่างของการวางแผนความสามารถ ถ้าจะใช้ความเร็วของหน่วยความ ประมวลผลกลางหรือ CPU ตามเดิมนะครับ จะต้องเพิ่มส่วนความจำเข้าไปมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผู้วางแผนความสามารถนะครับ ควรจะเลือกเครื่องจักรอุปกรณ์ที่สามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า scalable ที่มีความเสถียรคือ stable ที่สามารถคาดการณ์ได้ predictable นะครับ โดยพิจารณาทั้ง 3 ประการนั้น ตลอดชีวิตการใช้งานในแง่ของการสนับสนุนหรือ support แล้วก็การยกระดับปรับปรุงอัปเกรดนะครับ ผู้วางแผนความสามารถก็ต้องทบทวนการวางแผนของตนเป็นระยะระยะเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีกลยุทธ์การวางแผนใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงการคาดการณ์ใหม่ๆนะครับ อาจกล่าวได้ว่าการวางแผนความสามารถนะครับ เป็นการวางแผนว่าจะต้องใช้ความสามารถด้านใดอย่างไร เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความต้องการนะครับ ความสามารถหรือ capacity นะครับ ก็เป็นงานเราจะต้องดูว่าทำได้มากที่สุดในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ตามกำหนดอย่างไรนะครับ แล้วก็ในทางวิศวกรรมระบบ System Engineering นะครับ การวางแผนความสามารถก็เป็นการออกแบบระบบนะครับ System Design การตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบ System Performance นะครับ การจัดการความสามารถหรือ Capacity Management นะครับ ก็เป็นกระบวนการที่ใช้ในเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT นะครับ ที่มีเป้าหมายหลักคือเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าความสามารถนั้นเป็นไปตามความต้องการทางธุรกิจณขณะนั้น และจะส่งผลต่ออนาคตอย่างไรบ้างนะครับ การจัดการความสามารถก็เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบประสิทธิภาพในการทำงาน การวิเคราะห์ประสิทธิภาพนะครับ การปรับแต่งประสิทธิภาพในการดำเนินงานเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ แล้วก็ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความต้องการที่จะใช้ทรัพยากรด้านคอมพิวเตอร์ การวางแผนความสามารถก็เป็นการพัฒนาแผนงานสำหรับการบริการนะครับ วันนี้เราก็ทราบความหมายของ Capacity Planning หรือการวางแผนความสามารถกันแล้วนะครับ พบกับผมศรีศักดิ์ จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ